สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนนะครับ มาคุยข่าวประจำวันที่ 19 เดือนสิงหาคมกันหน่อยนะครับ ตอนนี้ตลาดนักเตะยังคงร้อนแรงนะครับ แล้วก็แมนยูยังมีข่าวคราวมากมายที่น่าจับตามองนะครับ วันนี้เราจะเจาะประเด็นของการซื้อขายนักเตะบางคนนะครับ คนแรกนะครับก็คือสกอตแม็กโทมิเน่นะครับสกอตแม็กโทมิเน่นี่ชัดเจนแล้วว่าสโมสรจากอิตาลีอย่างนาโปลีนะครับต้องการแม็กโทมิเน่นะครับแต่ปัญหาก็คือแมนยูต้องการขายเขาในราคา 30 ล้านปอนด์นะครับซึ่งตอนนี้ผู้อำนวยการของนาโปลีอยู่ที่อังกฤษแล้วนะครับเพื่อหารือเกี่ยวกับข้อตกลงสำหรับแม็กโทมิเน่กับนาโปลีและก็แมนยูนะครับว่าจะเอายังไง ซึ่งคร่าวๆนาโปลีต้องการยืมตัวก่อนนะครับเพราะว่ามีเงินไม่พอสำหรับการซื้อแม็กโทมิเน่30 ล้านนะครับยืมตัวแต่มีเงื่อนไขซื้อขาด แต่แมนยูก็ชัดเจนนะครับเพราะว่าแมนยูบอกว่าถ้ายืมตัวไม่ให้ฮะถ้าอยากได้ก็คือซื้อขาดเลย และตอนนี้มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งที่นาโปลีต้องเร่งนะครับเพราะว่าเมื่อคืนนะครับทีมอย่างนาโปลีของอันโตนิโอคอนเต้นะครับบุกไปพ่ายเวโรนาถึง3-0 ซึ่งชัดเจนว่าคอนเต้ต้องการแม็กโทมิเน่เข้ามาช่วยทีมอย่างเร่งด่วน เพราะฉะนั้นดีลนี้จับตาดูให้ดีครับไม่แน่อีกวัน2วันเราจะเห็นอะไรที่ชัดเจนขึ้น ส่วนข่าวที่2นะครับฟาคุนโดเปเยสรีนะครับดาวรุ่งทีมชาติอุรุกวัยนะครับที่เข้ามาในยุคของโอเลกุน่าโซชานะครับตอนนี้นะครับแมนยูพิจารณาที่จะขายแน่นอนแล้วนะครับแล้วก็มีทีมที่สนใจอย่างพานาทิไนกอสนะครับตอนนี้เข้ามาติดต่อเข้ามาพูดคุยกันแล้วนะครับซึ่งแมนยูตั้งค่าตัวไว้ที่ประมาณ10ล้านยูโรนะครับตอนนี้นะครับฟาคุนโดเปเยสซี่นับได้ว่าเป็นตัวสำรองคนที่3คนที่4ของทีมไปแล้วนะครับเพราะว่าทั้งอามัดกานาโชแอนโทนีเนี่ยขวางเขาอยู่นะครับเพราะฉะนั้นการย้ายทีมเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับฟาคุนโดเปเยสซี่นะครับเพราะว่าจะได้รักษาตำแหน่งในทีมชาติด้วยนะครับแล้วก็เพื่ออนาคตของนักเตะเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นอยู่ที่ว่าพานาทีไนกอสจะรับได้ไหมกับค่าตัวที่10ล้านยูโรครับผมข่าวซื้อขายนักเตะอีกคนหนึ่งนะครับนั่นก็คือวิกตอร์ลินเดเลิฟนะครับที่จริงลินเดเลิฟได้รับการติดต่อจากฟิออเรนติน่าอย่างชัดเจนแล้วนะแต่ปัญหาก็คือตอนนี้ลินเดเลิฟดันเจ็บนะครับเราจะเห็นภาพเขาถือไม้เท้าค้ำไว้นะครับเพราะฉะนั้นลินเดเลิฟอาจจะหมดสิทธิ์ในการย้ายทีมในซัมเมอร์นี้แล้วนะครับและก็ปัญหาก็คือลินเดเลิฟมีสัญญาอีกแค่ปีเดียวเพราะฉะนั้นถ้าซัมเมอร์นี้ไม่ได้ย้ายนะครับเชื่อได้ว่า หมดฤดูกาลนี้นะครับลินเดเลิฟอาจจะโดนปล่อยฟรีไปอีกคนนะครับซึ่งอันนี้น่าเสียดายเพราะว่า แมนยูเราก็ไม่ได้อะไรเขากลับมาเลยนะครับแล้วก็ลินเดเลิฟอาจจะไม่ได้ลงสนามด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าอาการบาดเจ็บของเขา ก็ถือว่า เสียฟรีไปอีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ส่วนข่าวคราวที่3นะครับมาคุยเรื่องวันบิซาก้ากันสักนิดหนึ่งนะครับเจมี่เรดแนปนะครับอดีตมิดฟิลด์ของลิเวอร์พูลสเปอร์นะครับตอนนี้ผันตัวเป็นกูรูนะครับ ถึงกับตกใจนะครับเมื่อวานบิซาก้า โดนขายให้กับเวสต์แฮมนะครับในราคาแค่15ล้านปอนด์เรดแนปบอกว่าเฮ้ย วานบิซาก้าเนี่ยนะ15ล้านปอนด์นี่มันถูกมากเลยนะสำหรับเวสต์แฮม และเขาคิดว่า วานบิซาก้าคือการเซ็นสัญญาที่ยอดเยี่ยมของเวสต์แฮมที่สุด โอ้โห พูดไปก็ รู้สึกเจ็บจี๊ดเหมือนกันนะครับวานบิซาก้าแค่15ล้านปอนด์ก็แอบเห็นด้วยกับเจมี่เรดแนปนะครับ มาถึงข่าวคราวสุดท้ายนะครับของ ท่านด็อกเตอร์มาคัสแรชฟอร์ดสักหน่อยนะครับ เซอร์จิมแรดคลิฟนะครับหัวหน้าอินเดออสนะครับแล้วก็เซอร์เดฟเบลฟอร์ดนะครับบอกว่าแมนยูไม่เคยคิดจะขายมาคัสแรชฟอร์ดเลยในช่วงซัมเมอร์นี้ แล้วพวกเขาพร้อมที่จะให้โอกาสแรชฟอร์ด นะครับ เพราะแรชฟอร์ดนี่เคยทำผลงานได้ดีแถมเป็นเด็กปั้นของสโมสรแต่ ถ้าผลงานในฤดูกาลนี้ไม่ดีขึ้นไม่กระเตื้องขึ้นนะครับ จบฤดูกาลนี้ อาจจะพิจารณาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็อาจจะขายแรชฟอร์ดเพื่อนำเงินมาสมทบทุนเพื่อซื้อนักเตะใหม่ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นมาคัสแรชฟอร์ดได้โอกาสครั้งใหญ่อีกหนึ่งครั้งนะครับสำหรับฤดูกาลนี้มาคัสแรชฟอร์ดต้องโชว์ผลงานให้ดีขึ้นและให้ดีที่สุดเพื่อเอาชนะทั้งแฟนบอลแล้วก็บอร์ดบริหารให้ได้นะครับ โอ้โหแรชฟอร์ดนะครับซึ่งจริงๆปีนี้นะครับเริ่มมานัดแรกก็โอเคนะมาคัสแรชฟอร์ดนะครับไม่ดื้อไม่ห่วงบอลจนเกินไปจริงๆน่าจะมีแอสซิสต์ด้วยนะครับแต่คานาโชก็ยิงพลาดไป เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ข่าวคราวก็ประมาณนี้นะครับก็ลุ้นกันต่อว่ามีข่าวคราวอะไรมีนักเตะคนไหนย้ายเข้าย้ายออกนะครับแล้วก็ ส่วนดีของอูกาเต้ตอนนี้เงียบกริบแล้วครับนะครับ รอว่าปารีสจะตกลงยังไงนะครับแล้วก็แมนยูจะยอมจ่ายไหมแค่นั้นเองนะครับซึ่ง อูกาเต้นะตอนนี้ไม่มีชื่อในการเล่นให้กับปารีสแล้วนะ อยู่ที่ว่าแมนยูกับปารีสจะตกลงกันได้เมื่อไหร่ คิดเห็นกันยังไงนะครับฝากคอมเมนต์ฝากกดติดตาม กันด้วยครับขอบคุณครับ